เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับนายเซนเรนเจอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตทีมแล้วก็เปิดกาชานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 เมษายนแล้วนะครับ ซึ่ง collabo เขาจะออกไปอีก 4 วันแล้วนะ แล้วผมคิดว่าตู้ buff นี้น่าจะเป็นตู้ buff สุดท้ายแล้วนะทุกคน ตู้ buff ตัวละครตัวนี้แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มกันนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันปิดลีก PVP นะครับ นะ วันนี้ผมจะมาเปิดประมาณ 2-3 ID นะทุกคน แล้วตัวที่เราอยากได้มาสะสมก็คือเซนคูนะครับ ซึ่งแต่ ID ผมก็จะแบ่งเปิดนะครับ ไม่ได้เปิดหมดนะ เพราะว่า เราจะเอาไปลุยกับแสงเดือนหน้านะครับ ทุกคนแสงใหม่เดือนหน้า ผมยังลุ้นว่าอาจจะเป็นแสงใหม่ที่อาจจะมาโค่นบาวล็อกก็ได้นะครับ แต่ก็ ยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจนะ เดือนหน้ามีทั้งแสงมีทั้งมืดมานะครับ Go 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 ก็เปิดแบบชิวๆนะทุกคน คือรอบที่แล้วผมโดนไป100 ตั๋ว <laughs> ก็ยังไม่ออกนะ โคตรจะเซ็ง ตัวแรกเป็นบราวช็อตเค้ก วันนี้วันปิดลีกแล้วเนาะ ผมก็จะไม่เปิดหมดนะครับ รอเด็กประถม แล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับมา ผมจะเก็บไว้สัก15 ตั๋วนะครับ เอาไว้เปิด แสงเดือนหน้านะ แสงมืดเดือนหน้าน่าสนใจมากนะ โอเคครับ มาลุ้นกัน โอ้โห แวมไพร์เจมนะครับ ซึมเลยนะครับ ID นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำคลิปอัปเดต ID สักหน่อยนะ ตอนนี้ผม เก็บกบได้ประมาณ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ นี่ครับ 6 ตัว ขาดอีก 12 ตัว เฮ้ย 14 ตัวนะครับ ผมก็จะทำคางูระแม็กได้นะ ส่วน P100 เนี่ย ผมก็จะทำตัวนี้นะครับ P100 ต่อไปนะ เดี๋ยวผมก็มาอัปเดตใน ครั้งหน้านะครับ ก็ครั้งนี้ก็ไม่ทำอะไรนะ ก็ผมก็ฟาร์มด่านไปเรื่อยนะครับ ฟาร์มทุกวันนะครับ แล้วก็เล่น PVP บ้างนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้เล่นเท่าไหร่นะครับ PVP เพราะว่ามันไต่ยากนะฮะ อันนี้เราก็รับแล้วนะครับ โอเค เราไปเปิดต่อใน ID ที่ 2 กันเลยครับ โอเคครับ เรามาอยู่ในกันที่ ID ที่ 2 นั่นก็คือ ID หลักของผม เฮ้ย แล้ววันนี้เป็นการได้กบม่วงครั้งแรกนะฮะ โอ้โห กบม่วงครั้งแรกที่ผมไม่ได้มานานมากแล้วนะ ผมต้องดองก่อนนะครับ ผมจะทำสล็อตแม็ก <laughs> อีกยาวไกลครับ สล็อตของเรา รับก่อนนะครับ วัสดุเสริมแกงกับขนนกฟินิกซ์นะครับ แล้วตั๋วในดีนี้ เอ้ย เพชรในดีนี้มี 83 นะครับ เดี๋ยวผมจะดอง ไปเรื่อยๆ โห มีคนมาตีแพ้ผมหลายคนเลยเนี่ยทุกคน อันนี้ผมจัดทีม 5 แบบคลิปที่ลงไปนะครับ แต่ว่าลีกผมลีก ต่ำต้อยต่ำเตี้ยเลียดินมากนะ แค่ทอง2เอง มาอันนี้เรามีอยู่ 23 ใบ เราจะใส่หมดเลยนะทุกคน เราอยากได้มาสะสม เซนคู คือเซนคูเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ตอนแรกมันมา มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะเก่งนะ แล้วทีเนี้ยเกมมันก็เลยเห็นว่ามันไม่ค่อยจะเก่งนะครับ เขาก็เลยบัฟ มาประมาณ3รอบกว่านะครับทุกคน แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ damage แรงแล้วก็ใช้ดีนะ เซนคูเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นร่าง9ดาว แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอความสามารถ9ดาวเป็น Last Attack นะครับ มันก็จะเหมือนเลมนะ พอตายแล้วมันก็จะสุ่มติด skill ผลักโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะ โอ้โห มา 5 ตัวสุดท้ายในรังเพลิง ค่อนข้างที่จะเกลือเลยอะเดือนนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน โอ้โห เป็ดน้อยรถเข็น แซดซีดเลยนะครับเนี่ย ทั้งแซดทั้งซีดนะฮะ วันนี้ผมยังไม่เข้ามาทำในดีหลักเลยนะครับ แต่ผมก็มาเก็บเวล เก็บพงเก็บพระในดีหลักนะ ต่อไปไปดี3อันนี้ผมยังไม่ได้ปั้นแบบจริงๆจังๆนะครับ ผม แค่ปั้นมาไว้แล้วมันก็เชื่อม Apple ID พอดี แล้วทีนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะ นี่ครับ มีน้องเมงูมิน และดูเกียร์นะครับ มีเกียร์ทายากิ แล้วก็มีธนูคริสต์มาสนะครับ ซึ่งมันเป็นเกียร์แบบ ใส่พลังนะทุกคน นี่ แล้วก็อดีตนี้มีบาวล็อกนะครับ บาวล็อกตัวที่จะซึ่งอาจจะตก meta ในเร็วๆนี้นะฮะ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะยังไม่ตกในเร็วนี้หรอก ผมว่า ตัวนี้ยืนหนึ่งมา 3-4 ปีแล้วทุกคน ตัวนี้เก่งมากนะบาวล็อกเนี่ย โอเค เซนคูนะ ขอแค่ตัวเดียวนะทุกคน ไอดีลองน่าจะออกนะผมว่า ไอดีที่เราคาดหวังให้ออกมันจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะทุกคน บาวหัวขโมย โอ้โห จงมา จงมา จงตื่น โอ้โห
โอ้จงตื่น
จัดทุกคน มันทำเกิน TM พอไหม5ตัวนี้มันพอแล้วสำหรับ ID นี้นะครับเราเก็บไว้สุ่มรอบหน้า แต่เซนคูผมอยากได้นี่ไอในดีหลักมากนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยชอบดูการ์ตูนของเขานะ การ์ตูนเขาทำมันสนุกมากนะ แต่ว่าผมอาจจะคาดหวังไปหน่อยสำหรับโคลาโบนี้นะทุกคน โอเคเราไปต่อใน ID ต่อไปกันนะครับ มาแล้วครับ วันนี้อยู่กับ ID ที่ผมซื้อมาในราคา 50 บาทนะทุกคน ผมยังไม่ได้เปิดตัว ID นี้เลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ ผมเพิ่งได้มาเอง นี่ ตอนแรกผมได้มาป้ายแดงนะทุกคน ผมซื้อมาในกลุ่มนี่แหละ ผมเห็นว่ามันมีกินทามะนะครับ ส่วนอีกกินทามะ ID ก่อนที่ผมปั้นไว้อะแล้วมีเกียร์ดุๆนะครับ ผมขายไปแล้ว ก็ ค่อนข้างที่จะเสียดายอยู่นะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องขายนะครับ มาเปิดต่อในดีนี้ นี่ตั๋วมีโคตรเยอะนะทุกคน แต่เราจะแบ่งเปิดนะครับ เราจะแบ่งเปิดแค่ 15-20 ใบก็พอนะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีแสงใหม่เข้ามาทุกคน ผมจะเก็บไว้รอแสงใหม่ก่อนนะ น่าสนใจนะ ค่อนข้างที่น่าสนใจ เพราะว่า บาล็อกเนี่ยครองบัลลังก์มาหลายปีเหลือเกินนะครับ ขอไม่เอาเหมือน KSM นะ แต่ KSM มันก็ได้อยู่นะ มันถึกอยู่นะทุกคน มันถึกอยู่ แต่รอบนี้ผมอยากได้ให้เป็นแบบแสงใหม่อ่ะ เอาแล้วครับ เซนคูมาเหอะ แค่อยากสะสมนายไว้ในคลังเฉยๆ โอ้โห เบลล่า ไปต่อครับ ฮึบ โอ้โห รอบสุดท้ายครับ ผมว่าเราไม่มีดวงกับ กาชาตัวนะ ผมว่าเราอาจจะมีดวงกับกาชาเกียร์ก็ได้ ฮึบ โอ้โห มาแล้ว มาแล้วทุกคน เซนคู โอ้โห โคตรจะดีใจ ออกเฉย เฮ้ย เวอร์นะ เวอร์นะ นี่นะครับ เซนคูผมล็อกไว้ก่อนเลย มาจัดทุกคน ได้เกิด ได้เกิด ดีใจทุกคนดีใจมาก ไอดีนี้ผม จะมาให้ดูความลับของดีๆนะทุกคน นี่ มีกินทามะ2ตัว แล้วดูมีชิมปาจิ4ตัวทุกคนคือ5ตัวเลยทำคือสามารถทำ P100 ได้เลยนะเนี่ย โหโคตรจะเวอร์นะชิมปาจิ4ตัว ผมขออนุญาตล็อกไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตเผื่อได้มาทำ P100 นะ แล้วเราสุ่มได้อันนี้เป็น ID สุดท้ายนะที่ผมสุ่มมา แล้วผมไม่มี ID แล้ว ในอนาคตผมอาจจะหา ID มาเพิ่มนะครับเพื่อแบบเอาไว้สุ่มให้คนดูดูเล่นนะคนดูชอบการสุ่มมากๆนะผมรู้ สุดท้ายนะผมจะมาลั่นเกียร์สักหน่อยนะ สักหน่อยสักหน่อยอยากได้หูฟังนะมาใส่กินธรรมะทุกคน เออ ผมไม่อยากได้ในดีเลยนะครับผมไม่อยากได้ในดีนี้นะ คือเวลาที่คาดหวังมันจะไม่ค่อยจะออกนะ เออ โอ้โห ซีด ผมไม่อยากเปิดตู้เพิ่มโอกาสเลยมันไม่ค่อยจะออกนะทุกคน ขอลั่นตู้ธรรมดา เมดูซ่ามาทำไม ซึมเลยครับ เรามีกบอยู่นะ โอเคเรามีคะแนนกบอยู่ประมาณ77นะทุกคน แล้วก็อันนี้เรายังเหลือตัวอีกเยอะนะที่กันหน้าตัวนะ แล้วก็เรามี ภารกิจผู้เล่นใหม่กลับมา7วันนะ เราจะได้ตัวเพิ่มอีกประมาณ เท่าไหร่เนาะ20-30นะทุกคน อันนี้ก็60อะทุกคนตัวผมน่าจะแบบประมาณ60กว่านะแต่ผมเก็บไว้เปิดแสงเมื่อเดือนหน้า ส่วนเกียร์เนี่ยจะลั่นต่อนะทุกคน เพราะเกียร์เดือนหน้าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ นี่ผมทำเจมืด เป็นอันนี้ก่อนนะเป็นอัลต้า เดี๋ยวอะไรลงตัวเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวดีนะครับ โอ้โหเหรียญไม่พอ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะวันนี้ได้เซนคูมาสมใจนะไอดีแบบ ผมซื้อมาจากในกลุ่มนะ50 บาท ป้ายแดง เดี๋ยวผมจะแปะรูป ไอดีไว้ด้วยนะว่าแบบตอนซื้อมาเป็นยังไงว่าผมเอามาปั้นยังไงต่อนะครับ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ